ก็สวัสดีนะครับก็ ผมทำได้ เกือบจะได้แล้ว ก็สามร้อย ขนนกช่วยไว้นะครับ ก็ภารกิจเจ็ดวันนะคืนนี้ที่ว่ามันครบหกวันของ ไอ ดี นี้นะครับ สามร้อยขนนกช่วยไว้ ก็เลย ได้ P ร้อยมา เกือบครบ ก็ขั้นตอนแรกก็ทำสี่ตัวนี้นะครับ บาวซินดี้ บาวจากด่านยี่สิบสี่ ซินดี้จาก ด่านที่ สามสิบหก แล้วก็โคดี้ด่านที่สี่สิบแปด คาร่าด่านที่หกสิบครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ผมว่าที่แนะนำนะ ก็คือทำบาวสองตัวนะครับ ด่านที่ยี่สิบสี่ก็ P ร้อยหนึ่งตัว เอ่อ ทีม B ครับ ก็ P ร้อยหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าด่านที่ยี่สิบสี่กับด่านที่สามสิบหกอ่ะ จะใช้ขนนกเพียงหนึ่งขนนกนะครับ โอกาสได้ก็เลยเยอะกว่านะ ส่วน โคดี้กับคาร่านี่จะใช้สองขนนกมันก็เลยเปลืองนะ แนะนำให้ทำ สองตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นสองตัวหลังนะครับ ก็ P ร้อย ส่วนนี้เดี๋ยวหาตัวอื่นมาแทนนะ อาจจะเป็น ตัวที่สุ่มได้ปะตัวนี้นะ ด่านที่ร้อยหกสิบกว่า แต่ตัวนี้จะยากนิดนึง เพราะว่า มันเป็นฮันนี่น้องใหม่ แต่ว่ามันจะมี ลีโอนาร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเอาไว้อัพเวลนะ ตัวนั้นจะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ เพราะมันอัพอะไรไม่ได้นะ มันเอามาไว้อัพเลเวลกับเอาไปย่อย ก็อันนี้เดี๋ยวอาจจะเป็น P ร้อยอีกตัวหนึ่งเอาไว้แทนตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้ P ห้าอยู่นะ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ เกือบครบแปดตัวนะ ใส่ชากาไปดีกว่า เพราะได้ได้ buff นะ ได้ buff นี่นะครับ โจมตีอาจจะโจมตีนิดหน่อย ส่วนตัวนี้ก็ขาดอีกหนึ่งนะครับ ขาดอีกหนึ่งนะ แล้วก็ไปลุยกัน ก็คือคลิปนี้จะเป็นทำ P ร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัดคลิปนี้เสร็จผมก็จะทำเป็น ไปถึงด่านที่สองร้อยนะครับ เพื่อที่เอา ตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ กดเข้าไปก่อน คือเมื่อคืนอ่ะ ผมทำไปแล้วล่ะ จริงๆมันจะได้ P ร้อย ตรงเป็นซินดี้กับโคดี้นะครับ แต่ผมหลับหลับไปคาแบบ ตื่นมาแบตแทบไม่เหลือนะ หน้าจอก็สว่างไว้นะ แต่ว่าผม อาจจะปรับ แบบไม่สว่างเท่าไหร่นะ แต่ว่าจอมันก็ยังเปิดไว้นะ ก็คือจบด่านไปเป็นที่เรียบร้อย ตื่นเช้ามา เปิดออโต้ไว้ จริงๆก็ไม่ควรเปิดนะครับ ก็คือถ้า จะหยุดเล่นก็ควรออกจากเกมไปก่อนนะ ปิด ล็อกหน้าจอมือถืออะไรให้เรียบร้อยนะ อันนี้ผมแบบ เพลียจัด หลับคาโทรศัพท์ไปเฉย ตื่นมาก็เปิดหน้าจอค้างไว้ ได้หรือยัง ยังมัวแต่คุยก่อน ปึ๊บ น่าจะได้แล้วรอบนี้ ก็ จะเริ่ม drop ของง่ายขึ้นนะครับ อาจจะขึ้นโบนัสเกือบทุกตาเลยนะ เพราะว่า มันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็เบื้องต้นก็ทำ P ร้อยไปก่อนนะครับ ส่วน เดี๋ยวเราค่อยมาทำ max ทีหลังนะ อาจจะเป็นเดือนหน้านะครับ ค่อยปั้นเป็น max นะ เพราะว่าตอนนี้เรา นี่ไง นี่ไง ปึ๊บ กดที่ทีม เรียบร้อยสำเร็จ max แต่มัน max อยู่แล้วครับ จริงๆมันไม่ได้ max จริงๆนะเวลร้อยนะ มันได้เท่าไหร่อ่ะ ห้า มันน่าจะเวลสองร้อยครับ จริงๆอ่ะมันเวลสองร้อยใช่ไหมอืม เพราะว่ามันสูงสุดได้ยี่สิบครั้งก็คือ เราต้องทำตัวแบบเนี้ย แต่ไม่ต้องเป็น P ร้อยนะ มันน่าจะเป็น P ห้าป่ะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเราอัพวันพฤหัสหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เราอัพได้แค่หกนะครับ มันจะเป็นเวลร้อยพอดีนะ เดี๋ยวผมก็ค่อยทำไว้เป็นตัวอย่างนะครับ คือควรที่จะผสมวัน วันพฤหัสกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เอ้ยใช่ป่ะวันศุกร์เดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะวันศุกร์มันจะอัพตัวแล้วมันจะประหยัดไอ้เลเวลนะ เลเวลมันจะขึ้นเยอะนะครับ ผมบอกอีกทีก็นี่นะครับ นี่นะครับ เรนเจอร์สองเท่าวันศุกร์นะ ก็คือตรงนี้นะที่ผมจิ้มจิ้ม ส่วนวันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เหรอ ลองอัพห้าดาวไหม เผื่อได้เกียร์ดีหน่อย เดี๋ยวผมจะลองอัพนะครับ เงินมีอยู่เจ็ดล้านน่าจะเพียงพออยู่นะ ลองอัพ ถ้าไม่ได้ก็ถอดเนาะ เล่นระดับ พื้น อือหือ ตัวนี้ เหมาะใส่กับ ตัวนี้มากกว่านะ เพราะเป็นกระโจมตีกายภาพนะ ไม่เป็นไรก็เอาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตัดคลิปผมค่อยไปถอดเอานะ อืมอันนี้ก็เหมาะกับตัวแท้งนะ ไม่เป็นไร ลองอัพดูตังเหลือ เผื่อจะได้เกียร์ดีๆ เป็นไปได้ไหม ถ้าเราอัพแล้วได้เกียร์ดีๆ นี่ไงพลังโจมตีกายอัตราการใช้ skill นะ อันนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะผมว่า ก็เป็น เกียร์ฟรีนะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะ อัตราการใช้ skill แต่มันอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ อันนี้ลดแร่ ผมอยากให้ มันใช้ skill บ่อยๆอ่ะ ต้องใส่เข้าไป อันนี้อาจจะไปแทนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันลดแร่เยอะเกินอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยสลับ อุปกรณ์นะครับ ผมผมอยากให้เฮอร์คิวลิสอ่ะ มันใช้ skill เยอะนะ แต่คงจะไม่อัพแหละ เพราะว่า ไอดีนี้เราจะปั้นเตรียมไว้เพื่อโคโลโบเดือนธันวาโดยเฉพาะไง ของจริง เอ คลิปนี้ใช่ไหมเราได้ P แปดร้อยแล้วเนาะ P แปดร้อยก็คือ อย่างละสี่ตัวนะครับ สี่ตัวก็สี่ร้อยใช่ไหม ถ้ามันซ้ำสองก็เป็นแปดร้อย ก็ โอเค คลิปนี้มาอัปเดตนะครับ P ร้อยแปดตัว อันนี้ผมสร้างไปก่อน แล้วมันจะเริ่ม drop ของง่ายขึ้นละ ก็ ใครที่ยังไม่ทำนะครับ ก็ มันถามว่ามันจำเป็นไหม มันก็ มันแล้วแต่มุมมองนะ เพราะบางคนเขาก็เล่นแบบเอาไว้สู้กันใช่ไหม มันก็ไม่ได้จำเป็นต้อง drop ของอะไรเยอะนะ แต่ผมเป็นแบบ อาจจะเป็นสาย drop ของไปก่อนอะไรเงี้ย เตรียมพร้อมอะไรเงี้ย เตรียมทรัพยากร ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ถือว่าไวนะ ถือว่ามาไวนะ อาจจะไม่ได้เปิดแบบ อืม อันนี้ผมก็กวาดหมดตู้เลยนะ ขนนกตัวนี้นะ ที่ว่าทำคลิปขนนกหมดนะ นี่ไงขนนกใหม่ ก็เดี๋ยวสร้างอันนี้ไปก่อนนะ เพราะ รูนแห่งความว่างเปล่านี่มันจะ เอาไว้อัพตัวซีโร่ฟูคูนะครับ ประมาณนี้ โอเค พรุ่งนี้ยังไม่อัพนะ อาจจะทำ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ผมไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ จะลองดูนะครับว่า ซีโร่ฟูคูเนี่ย ผมจะได้เป็น P ร้อยหรือเปล่า แต่จริงๆผมไม่ควรยัดไปเป็น P ร้อยแบบไอตัวหกดาวตอนนี้นะครับ ก็ควรจะทำเป็นแบบ อย่างละห้าตัวห้าตัวนะครับ ก็คือยัดใส่เป็นแบบนี้นะ พี ห้า นี้นะครับ ก็ ทำ พี ห้า แบบเนี้ย ยี่สิบตัวปะ ต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด ตัวดิ เออ ใช่ครับ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะ ต้องดูอีกทีว่าทันไหมครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ เล่นไปใกล้ถึงด่านที่ สองร้อย นะ อาจจะเหลือไว้สัก สิบ ด่าน แล้วก็ทำอัดคลิปนะครับ ก็เป็นไปด่านที่ สองร้อย กันเพื่อ เพื่อจะได้เป็น buff นี่นะครับ ก็เดี๋ยว บอกอีกทีนึงอันนี้ต้องเล่นเหมือนกัน พื้ ไม่รู้สู้ได้หรือเปล่า ก็นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมกดนะครับ เป็นอมตะน้ำแข็งพายุ กับ ไออุกกาบาตนะครับ มันจะได้แรงขึ้นนะ ถ้าไปด่านที่สองร้อยนะครับ เพราะว่า มันจะได้ ช่วยเราในเรื่องต่อสู้กับ ผ่านด่านพวกนี้แล้วก็ พี วี พี นะ ช่วยได้เยอะเลย เพราะอันนี้มันเป็นแค่แบบ มันยังไม่ได้อัปเกรดไง อืม โอเคครับผมก็ ลีโอนาทำงานไหม พื้บนี่ไงทำแล้วหนึ่ง คือมันต้องร้อยนะ มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถึงจะทำเต็มที่นะครับ ถึงจะมันจะขึ้นมาสองอันแน่นอน ถ้าสมมุติว่าทีม A ก็ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ที่แปดสิบเอ็ดนี่ก็คือสี่ตัวนี้ครับ ตัวละยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นแปดสิบ ส่วนอันนี้ พี ห้า ขึ้นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ขึ้นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะไปด่านที่ร้อยหกสิบงี้ป่ะ แต่ขนนกไม่น่าพอนะ เดี๋ยวผมจะลองดูครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวภาพปกผมอาจจะเป็น ใช้ขนนกสามร้อยนี่เป็นละกัน เพราะว่าผมแคปหน้าจอไว้นะ ตอนที่ได้ขนนกนี้มาช่วยชีวิตนะ <laughs> สามร้อยทำให้ P ร้อย เราเสร็จในภายในหกวันไงแปดตัวภายในหกวัน เฮ้ย เอาเรื่อง ก็อีกสองตัวนี้น่าจะยากหน่อย แต่เป็นไปได้ครับ อืมโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็ เดี๋ยวจะทำด่านต่อไปเลยครับผม